พุ่นแหละคือผู้
สวัสดีตอนเช้า ทีมใส่ใจ <laughs> เมื่อคืนนี้นอนหอบลับพี่น้องเอ้ย หมอนก็สูงแล้วก็โอ้ยนอนแบบนอนหนาว เปิดแอร์แล้วก็หนาวแล้วก็จักอีหยังนะ บ่สมประกอบ ง่ายบ่นอนเนี่ยกับปานนั่นก็เลยนอนบ่หลับ ทีมใส่ใจทุกคนทุกท่าน ทุกท่านที่เข้ามาชมมาดู อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ ใครบาทนี้ เด็กๆ เด็กๆ มากินขนมเร็วๆ <coughs> ตอนเช้า ดาว โอ้ย อีกกระเพาะกระเพิงมึงเอ้ยโอ้ หลายคนว่าน้องดาวโตเป็นสาวแล้ว มัน สาวขากแล้วมันสองผัวพอแห้ง อือ สาวเหรอ
บ่ป่ามันว่าพ่อเฒ่ามัน
อ๋อ
จะจะว่าจะจีบเด้อพ่อเฒ่ามันยังว่า
มันกำลังสิปาอีกมันวะ ใจอย่าว่าออกคลิปเด้อพ่อเฒ่า คอยกำลังสิปาอีกอีกสองสามมื้อนี่ว่าซั่นสิปาอีกสิเอาอีกผู้ที่สามมันวะ มาเอาขนมนี่เร็วๆ
เร็วเร็วเร็วแจกขนมอีกรอบ
สู้ล่างยังนะ บ่ซื้อของมาเต็มโหลดก็เลยล่าง
น้ำเลือดหมู
ปาตรง
เลือดหมูมัน
สามสิบโลบ่
มันขาวเลย
เท่าไรก่อแซง
สิบห้าโล
อ้าวคือบ่หอดซาว
ถ้าเจ้าบ่ซื้อใส่เนาะ
ฮะ เบิ่งเบิ่งน้ำแข็งกูก่อน จานลงดีๆนี่
ซื้ออยู่โรงงานมันหรอก
บ่กูมีเงินซื้อซะก็ซื้อ กูบ่ได้สอ
ดาวเลยเขาเอิ้นบอกมันมันบอกมา
อีแม่ ขึ้นทั้งพุ่นแล้ว อุ้ยเต็มเฮือนละติ สบายดียามเช้าสบายดียามเช้า เป็นจังไดแขกมาเฮือนนอนรับกันอยู่บ่ เฮาเฮาถามเจ้าของเฮือนนะครับบ่ได้ถามแขก
ที่จองก็คือที่โจโจ
แล้วแล้วนี่
ใส่ไปจืดเลยนี่ไหม คอยส่งให้ไปก็แล้วค่อย
เออ แต่ ถ้าดองไว้
ค่าสินสอดแล้วบัดนั้นก็เดี๋ยวนี้
เออ จบทำนี้
มาบ่ทันซะ
โอ้ยจบเลย
แม่นะ
จะเป็นงานไม่ได้เนาะบ้านบ่ทัน เออ
พอโพสแต่ผู้เดียวแต่คืนนี่
อื
เออ
บ่ได้ขึ้นเฮาอื่น
ม
ก็คนมักง่ายอยู่กับ
เช้า
เล่ามามันขึ้น
คอยล่ะ
เบิ่งแม่โอ๊ย
เจ้า
เบิ่งแม่ว่าซั้นเบิ่งเฮ้ย
คอยไม่ได้เว้าในแนวอื่นไร
อืม เลามักง่ายเลาว่ะ
คอยมักง่ายพอแห้งแล้ว
โดย
โดย
ไปหาควายเด้อจนดึกอย่างไรมา
เออ
ไม่ได้ว่าซอยว่าความไม่ได้ว่า
แต่ว่า
อีสุยก็บ่นั่งจักดีแต่เน่าอันนี้บ่แล้วแล้วเขาดราม่ามึงดู
อะไรเขามากฮักกันเขาเพ่งเขาแล้ว
ก็แม่นแหละ
เขาอยู่น้ำเขาแล้ว
ยืนถ่ายคลิปทนโท่อยู่
เฮาสิไปว่ากัน
เห็นว่าว่าเห็นก็อยากว่าเอานี่
เออ
แต่ได้นี่
นั่งลงอ่ะ
ไปอยู่
นั่งลง
แล้วค่าดอง
วัน
ลงไปดังแล้ว
ก็ต่างหาก
อืม
ค่าดองสิบล้าน
อืม
ค่าดอกสิบล้านคำบาท
ครอบเบิด
เออผัด
ข้าม
หนึ่ง
แป้ง
บาทหนึ่งเออบาท
ผัด
เออ
แตงบาทได้บาทมี
แป้ง คำละบาทหนึ่ง
ค่าดองสิบล้าน
โอ้
คำบาทหนึ่ง
เขามานี่เลยให้ได้ทำนี้
ไม่ใช่คำ
ผักคุณดิเส้นแหละ
เออใช่ไหม
เพิ่นวางงัวโตหนึ่งกับสี่กล้วยสามโลเนาะกระดองว่าวกันคืนนี่
เป็นตาม
เออตา
โอ
เห็นว่า
้
อืม
อันนี้แหละเห็นจะว่าคักเนาะ
โดยโดย
มันนี่แหละสิว่าให้มันแจ้ง
สองสาม
โดย
ตั้งเอ้ยตั้งน้อง
การพังก็สิพังให้มันคัก
ตั้งลูกเจ้าขึ้นลำผ้า
อืม
มาเว้านี้
อืม
เนาะมาขอขอข้องนี้
อืม
ที่นั่งนี้
อืม
แล้วนักสิบหก
เจ้ ย
เออ
เฮ้ยกอกยาเอาไปตอนได้น่ะ
เออไปนี่ออกยาไปมาเอาไปแหละ
เรื่องปัญหา
กินแล้วกินแล้ว
กินนะ เออ
กอกยา
โอ้ ยไว้
แล้วนั่งสิบหก
ของผู้ใดนี่นะ
เพ่เพ่เพ่
อืมเอาพังนับกัน
เจ้าว่า
ทางนำกันเด้อจะน้อยเป็น
เอา น้องไป
ยักษ์ของไผ่แหละ
ผมไปนี่
พอนี่
เอาไว้นี่แหละเออ
ของผู้ใหญ่แล้วเอาไป
มวยมันหมักคือยัง
เออ
แล้วนั่งสิบหก
นี้
นั่งสิบหกทั้งก่อนลูกหละ
อันนี้นั่งสิบเจ็ดหรือสิบ
นั่งสิบเจ็ดนั่ง
แล้วฟังคอยเว้าคนเด้อ
เออนั่งที่โคก
นั่งสิบหก
ป้ามาทอดใหญ่ป้ามาให้
นั่งสิบหกไห่ไก่สิบหกโตโตสิบหกใบไข่สิบหกน้อย
เอากอกยาเมียนเอาเอาแต่ ยาจะละเมียนเออ
อืม
เอาไปเก็บก่อนดู
เออหมูสามโตควายหนึ่งโต
โอ้
เออ
เงินลักนั่งสิบห้าล้านคำบาทหนึ่ง
เออ
ลักแขนห้าบาท
เอออัน
มัด
อันนั้นนั่นแหละขอบอันนี้เพิ่นเว้านะ
ปลาแคนปลาแคนอ่ะบาทแคนเงิน
ถ้าเจ้าขึ้น ที่คอซ้ำไหน
ใช้แคนเงินมีแต่ทองบาท
อืม
นะ
หนึ่งเงินสิบล้าน
ถ้าเจ้าขึ้นที่คอซ้ำไหนก็เลิก
งวดตัวหนึ่ง
เออ
คอยคาดซ้ำนั้น
สี่ถ้วยสามโล
เออเพิ่นฮีดเพิ่นเฮาก็
นะ
เออว่าฮี
ขอคืนนี่
เออ
เฮาละขอสิบล้าน
อืม
เออ
เออ
งัวโตหนึ่งอันละคุ้ยน่ะบ่มีละเอาสิ้นสามโลเว้ากันน่ะกับคำบาท
เออ เอาซีมัน เออ
มานี่เด้อ
หนึ่งแหละตอนนั้นแหละเออ
หากบอกบ่ได้ก็บ่เอา
บ้านนี้คอยสิวันนี้
บ่ได้ ทาง
เออ
ฟังคอยว่าก่อน
โดยโดย
วันนี้
อ่าฟังนำกัน
บัดนี้เนาะ
แม่กูจั่งแม่น
น่ะ
ในเวลาเจ้าตาลเจ้า
ว่าเลิศ
อืม
แตง
เออ
เจ้าที่แต่งผักชูบ่ เจ้าที่แต่งตาลบ่ปีหน้าฮะเดือนสี่ฮะ
เออ
เออก็
ถามทำมันก่อน
อืม
โดยครับสอบมาหาได้เนาะ
เออ
ก็ยังบ่ทันว่า
เห็นว่าโอ้ยคนนี้แต่งผักชู เราเป็ดให้ไก่เป็ดตู่โทษเป็ดใบไข่เป็ดน้อย
อ่าคำผักชู
หมูห้าหมูร้อยโล
เออ
คำผักชูเนาะนั่น
เออ เออข้าวผักจู
ผักชู
คำแตกเมื่อบ้านเด้ ถามบ่ได้เฮ้ย
แต่งมาบ้านวะ
โดย
นั่งสิบหก เราสิบหกไข่ไก่สิบหกตู่โทสิบหกใบไข่สิบหก
เออ
หน้าสิบหก
น้อย
อ
ทุกอย่าง
ืม
หมูสามตัวควายหนึ่งตัว
สิบหก
แต่เมื่อเฮือน
อืม เอาแต่งมือเฮือน
เออ
เฮือนอันนั้น
รักนาง
โด
สิบ
เออเออ
สิบล้านคำบาทนึง
ถ้าแต่งเอาเมือเรือนน่ะคือ อั่น
ปลักแขนห้าบาท
อืม
ปลักแขนเงินได้บ่ไม่ขาด
อย่างละ
เออ
ได้
สิบหก
บ่แม่นคำแล้วว่ามันก็เป็นสิเป็นหกบาท
อืม
จะมีหยังแห
นั่นน
แล้วก็คำ
น่เฮ้ย หว่างใดนะเอ็งฟังบ่ทัน
ะ
แล้วมาเฮาเฮากับมาคอกัน
เออ
เออ
กับตัดออกเงินน่ะก็ได้
เออ เอออัน
หน้า
แม่นยัง
นั้นว่าว่า
สิบหกให้
ก็ได้เออของเฮาคอกันง่าย
มือเฮือนได้
ไก่สิบหกโต
ว่าเขามือเฮือนอันนี้ประหลัก
ไก่สิบหก
หาถามนะ
ๆเออแล้วเฮาหักคอเว้า
อืม
ตาแต่งมือเลยนะ
ตัดออกอ่ะ อืม
โดยเตะมือจะพูดเลยนะ
ข้อการที่ไปพึกป่ายามเน็ตให้ลูกตาพาเข้าเจ้าขึ้นลำพา
เออ
นี่จงห้างใช่จงห้างแล้วกันอยู่หัน
อืม
โดย
ไหน
โดย
บานี้เงินว่าเงินเอาเงินแก่เงินยังน่ะแล้วแต่ตอนนี้
แล้ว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 
แล้วมีแล้ว
เออ
ไม่ได้ถามเอาอี
ของทอง บ่ได้ถามเรื่องเงิน
เออ
จะมาแต่ปีหน้านี่คนก็ไม่ได้เอาอี
ของทอง บ่แล้วบ่มีแล้วปีหน้ามีแต่แต่ง
เออ เออ
เศร้าปีก็ยากนะคนบ่เอาอีนะ
แม่นก็แล้วได้
เออ
สามล้านหกแสนนี่คนไม่ได้เอา
กระทำให้แล้ว
เออเออ
อีนะ
เออ
สามล้านหกแสน
แต่มีแต่เจ้าว่า เอาคำบาทหนึ่งแล้วก็ เงินค่าดอกสิบล้าน เบน สิบล้านแล้วก็แล้ว
เออ
มื้อแต่ง
ตัวแต่ง
แต่ละแขนห้าบาทเท่านั้น
อืม
มันเอาอีก
เข้าใจบ่พี่น้อง มื้อแต่งนะ
พอแล้วนี่แล้วไม่ละหิบาทหนึ่งแล้วแล้ว
ทองบาทหนึ่งเงินสิบล้าน
ที่บ้านที่เฒ่าแก่เขาจะได้แล้วบ่แล้ว
ไม่ได้ถามเอาอีกไร
เบียร์สิบลัง
บ่ได้ถามตัวนี้แล้ว
เดี๋ยวเขาจะถามแล้วมาถามมันค่อยพี่
แม่น
เขาบอกถามเจ้าค่ะ
เออเฮาวิทย์วางไปแล้วจะเงินเฒ่าเงินแก่ไปแล้วนี่
อืม
อันนี้
อืม
อืม
เขาว่าตรงรถ
มีแต่ยังสุดโตเฮาสิแต่งนั่น
อืม
ก็
บัดนี้
บ้านอยู่คนอย่างนี้ก็ บ้านดีร้อย ร้อยเศร้าปลายครอบครัวนี่ก็พอที่สมมติว่า
อืม
เอาหิ เขามาพึ่ง
โดยโดย
น้อย
อืม
น้อยปิดเบา
โดยน้อยถ้ามีความหูความรักเนาะแม่น
อืม นะนะ
ใหญ่พะใหญ่ซื่อๆเขาก็บ่มีความเว้าคือว่าแหละ
อืม
อืม
ไม่ได้มาท่อมาเทงไม่ได้ว่าในนั้นในนี้
แม่น
<coughs> โดย
เว้าความจุดความดีเนาะจะได้
บ่ได้มาเถียงเลย
เออ
อืม
คือดองว้าวนะ
เออมีแต่พี่แต่น้องมานำกัน
เออ
เห็นดองว้าวเออเงินเอาเด็ก
น้อง
ไปเอ็ดมันนะ เดี๋ยวเขาบ่เห็นมาลายเส้นเขาเอาไม่ได้เงินเขาทั้งเม็ดได้ เห็นดองว่าไม่ได้ว่าไปทุกครึ่งครึ่งวันนี้ละโอ้ยเขาเจ็บแล้ว
เออ
สีให้ดองแล้วมันนี่
เออ
เห็นดองไม่ว่าไปทึกน้องเอานี่สีอะไรมัน
อืม
แม่น
เอ้า มาแต่งมาเพลงกันนี้เนาะ
โดยโดย
ผู้นั่งช้างชาเด้
แม่น
ผมนั่งเข้าคุกก็ยาก
อืม
เศร้าปีก็ยาก
เออของผัวเมียเขาเนาะ
ค่อยมาเซ็นเจ้าดิ
เออ
ไหน
อืม
นายดองนี่มาเซ็นกับคอยเจ้าคึดนี่ก็ลุงตาเซ็นเดียวนี่ เขาคุกเศร้าปีก็ยาก
แม่น
อีแสงนี่เปล่าโพไม่นี่เจ้าไม่ได้
ไหนได้แล้วของแนวเส้นกันข้างในเลยเด้มีมีเฒ่ามีแก่
ฮ่า ข้อคือปฏิเสธว่าให้เจ้าใหม่
สองกำสองไผ่หู้หู้กันแหละก็ไม้ได้แล้วเฮ้ย
อ้าว เนี่ยมัน
อืม
เนี่ยนั้นได้
เขาบอกหู้กับไม้บ่ได้แล้วนี่มันหู้เลยได้หอดถึงกันเลย
อ้าว อันนี้
อืม
ใช้แสงมา ไม่เท่าตัว ใช้เจ้าคือ ผู้ใดเป็นเจ้าของเส้น มุมี มุมีกินละล่าอะไรตัว
อ่า
เซียน เพื่อเขานี่ละล่าอะไร
อืม แม่น
เอ้าเขาบ่เห็น
บ่เห็นลายเซ็นเนาะ
เอ้า
แม่นที่
ป้าสั่งนี่ก็ เขาบอกว่าน้ำเฮาแล้วบาด
อ่า อืม
ไหล
แม่น
อันนี้โว้ย
อืมก็โตดินปูค่ะ
เดี๋ยวจะจับมือคนแล้ว
เออ
อ่ะจับกับปฏิกระอันจับกับจับจับ
จับก็ได้เลย
ได้
เออ
อันนี้อะไร
โดยโดยโดย
เส้นเดียวอะไร เออ
จับมือมันบาด
โผป้าเม่เม่ป้าโผ
แม่น
ในสงครามสงครามพระอากาศสังฆะ
แม่น
เม่พิษ เนาะ
เงอ
โผพิษ สมมุติว่า
ให้สองน้องนึง
โผไปกินเหล้าเข้าสุราเขาอีกบ่รู้สึกไหล
เจอนะ
เม่จงหาง เอาหมูห้าสิบโล เงินห้าล้าน
ไหมบ่นะ
ไม่ได้
โอ้นางไหม
บางช่างนี่เด้
โดย
ถึกบ่ถูกต้อง
โดย
บ้านนี้โผ เมียไปบ่ถูก
เจ๊เป็นเข้าใจอยู่เนาะ
โผ มึง
อืม นั่งซึ่งลึงซื่อ
เอาได้
แล้วยังคืนก่อน
บ้านนี้โผโผโผเมียพิษเนาะ เมียพิษนี่
ๆยิ้มเปื่อยๆเลยเนาะแสง
โผพิษ
ได้โผ
โผพิษนี้
มาแต่ฝั่งแขนเลย
มันต้องได้เอาเงินการลักหน้านะ
<laughs>
สิบล้านนะ
เออเขาโพพิษนะ
เออ
โอ้
สิบล้าน
ภาษาผู้ไทยพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้ว
เขาว่าพวกเป็นเจริญช้ามันนะ
เอาจินเจดีเจ้า ว่าขอโทษนะลูกหลาน
โดย
เตตีหลังซี่ขี้ท่าล้าน
อ้าวอืม
อ่านั่นแหละ
แล้วกับมานับถือลูกเม่
นั่นแหละจ้ะ
อยาก นกห้องใส่ดีที่นี่ห้องใส่มน
อืม
เออ
อยากไปตั้งไหนละไปจะเอ็ดไอเอ็ด กูไม่ได้ญาติแล้วมึงกูไม่มึงมีลุงมีตาเนาะคอยไปคอยกินได้
โอ้
แล้วแล้วว่ายิ่งพิษกับจำกันใช่พิษกับจำกันแต่
คอยกินก้อนไหนอะไร
แต่บ่
เออ
กินแล้วค่อยอย่างว่าเฮ้ยเจ้าพังไหน
กินแต่ว่าน้ำหลังเนาะแม่นทางใดก็คือกันทางนั้นคือกันนั่นแหละ
อ้าว ไหน
พิษนั่น
แนวมันไหน
โดย
มันโมเมนต์ได้ว่าสิไล่เฮานี่บ่
อืม
สิไล่ทั้งผู้บ่ฝ่าจะบ่ได้ฮือดอก
เออ
คนเฮาเว้ากันลูก
แม่น
มื้อนี้นางเว้าได้
อืมคือนะ
โดงมากดิ
โดยโดยมาฮอดมาถึงเนาะ
กูกูนอนนอนหอดก็บ่หลับ
มาฮอดมาถึง
แม่น
เจ้าขึ้นมาหาลูกตา
แม่น
ธรรมดาเขาเอาเขาเนาะ
แม่น
เขาสู้เอาเดียว
ดีใจ
เขาเอาเดียวแต่เก้า ถึงเป็นคนเฮาละมีแก้วก็เคยแล้ว สาร เราโฮมนะ
จะเจอ
สารที่เคยไปเลยกว่าเลย
อย่าไปย่อมันสิเกิด
จะมานอน เอาขอโทษนะเออน้อง
น้องดาวเป็นสาวแล้ว
ไหน เราก็โทษเฮา
สาวคักแล้วมันสองผัวพอแห้ง
โทษก็อยู่นำเฮา
มึงได้ยินที่ภาษามึงว่าอะไร
เฮา มักเขาแล้วจึงเอา
เราชมผัวเลย
แต่ว่า
สาวคักสองผัว
โอ้จน
เราจะเอาผัวที่สามแล้ว
บ่จักจำจะพูด
จะเอาผัวที่สามอยู่
เดี๋ยวไม่ลาแล้วนะเว้ย
อืม
แล้ว
เห็นว่าที่จริงนี่
สาวดาว
ควายนี่จุดเสมันยังควายผู้เดียวนี่
บ่มีอยู่แล้วผู้บ่าวชาวชาวคนบ้านเฮาก็ได้
ย้ายจุบันนี่จะไปไหน
พยายามบึ้งอะไรต่อมันก่อน
พี่น้องกะ
ใครว่าพยายามบึ้ง
แล้วนั่นนี่แล้ววะ
แม่เพิ่นก็ป่าอยู่นี่
แล้วแล้ว
ปกติมันแล้วตั้งนานแล้วแต่ว่า
เอา
นี่บ่
ค่อยบ่มักเว้า
ฮะ
ถ้าพ่อใหญ่แห้งนั่นเด้
เนาะค่อยเว้านี่บ่มักเว้า
ของบ่พอเว้าบ่อยากเว้าเนาะ
อืม
มีมีชาวชาวคนมีพ่อใหญ่บึ้ง
อืม
ผู้ลางคนมันก็เล่าเขาเว้าอะไรก็เว้าได้
นั่นแหละเอ้ยน้องล่ะ
แล้วแล้วได้พี่น้องเอ้ยสู่คอกันแบบ
ทางเกี่ยวทางดองทางนั้นเลยว่าละยัง
ง่ายๆนะฮะจบแล้วฮะ
คอยนึกว่าผู้เฒ่าผู้แก่สิมาเต็ม
เออมันแล้ว
นึกว่าผู้เฒ่าผู้แก่จะมาเต็มเฮียน
เออ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
ค่อยยังถามว่า
จะมักใครเขาสิมักน้ำ
ขอบ่
ไปบอกเป็นบ่
ขึ้นบอกหมูบ่
เบิ่งดูดาวเฮาจะมาใครคอยสิมักนำบ่ซั่น
มักบน
บ่
อีไปเอ้ย
เห็นเยอะ ปิ้งปลาข้าวต้ม
บ่ดอก
ไปอันนั้น
เออ
เอาไปเล่นตู้เย็นมัน
สู
ขอบ่นึกขึ้นว่าหมูมันนี่
สู่กูหิวข้าว
ขอมาขอที่ว่าแล้วจ้ะ
บ่จะดี
เออ
ทีนี้นี่แหละมาขอพร้อมพร้อมพร้อมหน้าเพียงตาก็
สูเว้าเรื่องนี่แหละ
เออ
มาขอ
เออ
เฮ้คอเดินไหน
แกงเลยแกงไก่บนนั่นเลย
มาถามอยู่เจ้าเลยไป เดินไหนเดี๋ยวว่าขอ
เออมาขอเมื่อเป็นลูกเป็นเต้านี่แหละขออย่าว่า
อืม
บ่ได้
เลยจ้ะ
อ่าก็ขอนี่แหละมาขอ
สิเมื่อนั้นบ่ดาว
ขอนางแซมนี่ให้เท่าเคียมนี่แล้วเป็นลูกผัวผัวผัวเมียกันนี่แล้ว
ไปบอก
เออมาขอเมื่อเป็นลูกเป็นเต้า
บ่ได้ความอะไรมือเลย
เป็น
ให้ว่านี่ไหน
เอาเป็นผัว
เออ
จน
เป็นเมีย
เออ
เออ
จนเจ้ามาแต่งบ่
เป็นผัวเป็นเมีย
โอ้
ได้
มาขอขอแล้วก็ให้เป็นผัวเป็นเมียกัน
อันนั้นคอแบบคอเมื่อแบบเป็นลูก
ขอเป็นผัวเป็นเมียก็บอกให้เมื่อ
เออว่า
อืม
เขาบอก
ฮะ
บ่ได้มือ
เขาเขาเขา
บ่ให้เมื่อขอเป็นผัวเมียน่ะอยู่นี่เป็นเท้ามือเตะ
คอ
เดี๋ยวนี้เขามาฮักกันแล้ว
น่ะเห็นบ้านน่ะ
อะไรฮะว่าไปจะได้ว่าเออ
ว่าอย่างนั้นเขาก็ แล้วเล่าเพราะว่าเมื่อบ่เมื่อบ่ได้
นี่
เออ
เฮ้ยถ้าบ่เป็นค่อยจะเอาเหอะ
เออเออ
เออ
ของคนเราบ่เป็น
แมนแมนแมน
ท่านนี่สิเป็น
เพื่อเชื่อไปเห็นหลังเนาะ
ท่านนี่สิเป็นคนพังมันว่าบ่
เปิดเปิดเสือประเทศล้างคือว่านั่นแหละ
อันหลานเนาะ
โดยหลาน
เออ
ข่าวเนี่ยมันจะปีแล้ว
หืม
เออ
อืม
หลานเคยที่เข้าคุกมันจะปีแล้วหากว่าปีนี้ค่อยหูได้
เออ ออกปะท่านหอดชิปมือ
นั่น
แน่
โดยฮักออกเฮือน
ค่อยหูเนาะ
ตะดองเอ้ย
มาขอ เดี๋ยวนี้ขอ แก้วขอดอง เออเดี๋ยวนี้ล่ะ ขอขึ้น ตามที่สิบสองของที่ที่ล่ะผู้ขอต่อแก่แล้วก็เป็นผัวเป็นเมีย เนาะ
เออ
โดย
เอ
เอาเอาเออเว้าโลดตาดอง
อ
อืมตะดอง
ฮาน
เว้าลูก
ข้อยมาจากเว้าว่าอยู่เจ้า
เว้า
มันเว้า
เห็นว่าว่าควายนี่
เว้าบ่เป็นเนาะชุมเฮานี่จัก
มันโชว์โพดได้เจ้าคึดนี่
โดย
สิเว้าไปแต่แนวใด
ลูกตานี่มันโชว์
มันคนบอกประสบการณ์จะเชื่อ
อือ
ยาจุเจ้าเมื่อว้าวลูกตาโชว์พุ่นล่ะ
บ่บ่บ่ว่าดอกเนาะ
ไปสิไปเว้าเนาะ
บ่ว้าว
บ่ว่าแหละ
ไปเว้าพอสิไปเว้ากูก็พูดตาผ้าขาวโชว์บ่ว่าดอก
อืม
เออไผไปสิไปเว้าก็ว่าดี
มันบอกอืม ดี
ค่อยละเว้ามันตรงโลด
ได้ไผก็สิเมื่อย่องเออ
มีแต่สิย่องสิย่อแล้วพอ
ดองเลย
เออ
สิไปเว้าเนาะ
อืม
เห็นไหมมื้อนี้นะนะ
พอสิไปเว้า โดย
ทางดองทางนี้น่ะเว้าบ่เป็น
มีบ่ไก่
ไป
<laughs> เลาว่าบ่ให้เมือเด้อเลาว่าสิเข้ามาขอนี่
อ่าลูกไก่อ่ะผู้เคนกับผู้มีอ่ะ
เออไปเอาแล้วเขาจะไปเอามาเออ
อืม มัดแขนแล้วเขาแล้วให้เจ้าเอาเทผู้นุโคเมื่อเลยก็ได้
อื
อืมเจ้าขั้นบ่
ม
เออ
เออ
มาแคน
เอาเนี่ยนั่นแหละเออบอก
แล้วก็พัดวัดปันมือเนาะ
กินซื่อๆ
โดยปิวไปตะดองน่ะ
ต้องได้มัดแขนบ่มื้อนี้น่ะ
พัดวัดปันมือไม่บอก
เออไปว่า
พัดวัดปันมือเดินที่ปีหน้า
เออ
เอ
โดย
กันเฮา
มาแต่งมาแต่ง
อ
เออกันเฮา
แม่น
ต้องมัดคอเออมัด
บ่มีขอกัน
ขอกัน
ต้องผูกแขน
เออเฮาก็มาเยื่อนไปอีกเขาว่า
เออ เออ
ดองเอ้ยเดือนสี่บ่ถูกบ่ทันได้ยับย้ายใส่เสือไปอีกก็
เขาจน ข้าน้อยอ่ะจนนก
อืม
บอกกับพ่อยฮะ
มัดคอมัดแขนแล้วบ่ได้
เออบ่เป็นเว้าบ่เป็นจาตะดองเว้า
หาญาติพี่
นะ
โลดท่านนี่สิเป็นผู้
น้องบ่
เออ
อืมคันบ่ได้ผูกแขนแล้วเป็นผัวเป็นเมียเมือแล้ว
พัง แล้วแต่ดอง
ข้อย
เพิ่นบ่ให้
เว้าเป็น
เลยบ่ได้เว้า
เมือ
พัง
ในนั้นเดี๋ยวนี้
ฟังไปฟังมาก็งงเด้อพี่น้อง
ตระกูลนี้เท่านี้ เท่าผู้เดียวนี้
โดย
นั่งเว้า
โดยก็
เพิ่นยาวเศร้าล้านก็อีตาอันนี้แหละถามเอา
บ่ โดย <laughs> เขาบ่จัก
เอากับพ่อ
<laughs>
พ่อก็เส
บ่ว่า
แม่ก็เส
มันบ่เคยพอบาปก็ใจแล้วถือแล้ว
เอ้ยก็เส
อืม
อ้ายก็เส
เออมีแต่ผู้เส
อืม
นี่
เฮาผู้
พ่อบักนี่ก็เส
เฮาผู้พังผู้ไทยบ่น่ะละเตือเฮาก็จึ้งพังเฮาพังบ่ทราบเจนเด้
เออ
อืม
อืมของเฮาพังผู้ไทยละเตือกัน
เออ
อ๋อ
เวต้าจุเจ้ายาวเมื่อมันนี่ได้มาแขน
อืม
เออนี่เด้สิมัด
โดย
เวต้าจุเจ้าเอาเมื่อมันนี่บ่ได้มา
แล้ว
เขาจะเตรียมอีหยังบ่ซะ
แขน
อ๋อ แนวนั้นเนาะ
อยากได้เมื่อมันนี้แล้ว
เออ
โดยโดยโดยถ้าสิเมือมื้อนี้น่ะคือได้มัดแขนพี่
ก็อยากได้เมื่อมื้อนี้แล้วสิมัดแขนให้เขานี่แหละ
มาแขนแล้วก็เอาไก่มาตัวนึง
น้อง
เออไปแล้วไปเอา
เออ
ใช้
แล้ว
เขาไปเอาแล้ว
ผ้าควันเขา
อืม
อืม
เข้าพร้อมหมูเลยแล้วก็เลี้ยว
อืม
จะมีเงินยามใดยังแต่งนี่คอยว่าปีระบบบันทึก
มันก็ง่ายอยู่พี่น้องแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเราบ่เข้าใจ
ว่าสบายรู้นะง่าย
เออ
แม่น
กับลูกสาวก็จะว่าง่ายอยู่
ถ้าไปเว้ายากท่านนี่ก็เพลงว่าบ่เป็น
ถามยังก็สิชื่ออยู่เนาะ
ทำยังก็จะพูดจะอยู่ด้วย
เออ
มาไหมเอ้ย
ยิงควรใจ
อือ
ไม่ใช่
บ่าวกี้หน่อยบ่าวกี้หน่อยจักบ่จัก
พากันได้ชู
ไปว่า
เนาะมันบ่ได้คือหยัง
ก็สิไปว่าเลยว่าสึกแล้วท่านนี่ก็พะเนาะบ่เป็นเขาว่าตูดตูด
แม่
หมด
ตูดบ่เป็นเชื่อใช่ เออ
บ่ประเพณีแต่ละที่บ่คือกันนี่
เขาจนว่าตะดง คนที่ไปโทบัด
เอาแบบง่ายๆดองเลย
เออเอาง่ายๆแล้วผูกแขนให้ลูกแล้วเอาเมื่อนับกันหมดแล้ว
ง่ายเลย หากค่อยเสียงดังไหน
เออดังกันดัง
เมาและบ้าดังไหน
เออดังแล้วบ่ว่าดอก
ขอโทษน้ำลูกน้ำหลานน้ำเอ้ย
ดังแล้วมันจะได้ยินท่านแล้วก็
น้ำแก้วน้ำดองไหน
โดยโดยโดย
คอยแล้วท่านนี่อยากได้ยิน
เป่าแค่ไม่คืนละ
อืม
กินเหล้าไม่คืนละจนแจ้ง
แม่น ดังบ่ ดังน่ะบ่
อ๋อเป่าแคนเพิ่นไปเป่าแคน
ดอกคอยนั่นได้ยินบ่ได้ยินค่ะ
แต่ยังชื่ออยู่
เพิ่นไปเป่าแคนเมื่อคืนนี้
ฮีจิจองข้อกินที่ฮีน้องข้อหูฮีโจโจไรฮีเจไรได้ชื่อ
ก็ได้กินเหล้านำเขาแล้วเฮ้ยเป่าให้เขารำหั้นเดะ
ชื่ออยู่
ในไซ
เดี๋ยวจะเอาเมื่อพร้อมมันจะมาแขน
ในไซแคนนะให้เรามาเป่าให้
เออ
มันพร้อม
ฟังนะนะ
มัด
หมูโลดมัน
เออ
ดาว
มัดก็หัวหมูเด้ห้องเอามาเด้หมู
แม่น
นั่นแหละให้เรามาเป่าให้ฟังหน่อย
หมูกะมาแล้วก็
เอาเมื่อพร้อมโลดก็ได้
เออแล้วไก่ตัวนี้ต้องมัดแขน
เอาเมื่อพร้อม
พี่น้องปองป
น่ะ
หลานค่อยก็ไม่ได้ชนค่อยว่าเอง
าย
แม่น
เมื่อบ่เมื่อค่อยสิเสีย
เอา พี่น้อง
อันนี้
เออมันมันมันก็แม่นอยู่
เอามาจื้อเลยเนาะ
เอาดีแล้วก็
ฮะ
เอาดีแล้ว
ข่าวเศร้าปีละ
เนี่ยรายการสิบปี
ก็ไม่ได้ลูกได้แล้ว
อันนี้ก็ไปจะว่าชื่อไหน
หืม สวย
เห็นว่าความจริงนี่
แปลหัวยึงไปเลยเด้อบัดนี้
ดูเจ้านี่ก็มาหอช้างเข้าบ้านหลังหน้า
แปลหัวยึงแบบบ่ไหว
ดูเจ้าลักคนค่อยนี่
ฟังบ่รู้เรื่องแปลหัวยึงว่ะ
ไปใช้
เธอเหมือน
หลาย
ค่อยหมายก่อนแล้วค่อยกี่ก่อนแล้ว
สิบ่ให้เราเหมือนน่ะ
ไผ
เห็นไหมว่าอยู่แขวงนี่แพ้ค่อยเนาะ
อย่าแปลนะ เอาไว้โลด
แค่นี้แม่น
เอ้า
เอามาเป็น
ประมาณเนาะอืมกับแม่
อันนี้
อีแม่เฮานะสู่ขนาดเลยพี่น้อง
ไปรถไอ้บอกแขวงไปรถ
นางมาบ่ได้เสียเที่ยวนะคะ
แม่น
สวย
เข้านี่ในดองนี่เขาเมื่อช้างเข้าบ้านหลังหน้า
แม่เฮา มาบ่ได้เสียเที่ยวนางสู่
เขาเอาเดียวเขาสู้เอาเดียวเป็นยังมาหาลูกตา
อืมบ่ฮอดบ่ถึงบ่
นี่ ฮะโมโจคมฮอดจอกคมถึงควาย
โอเคพี่น้อง
คือบ่ละ
ไผเข้าใจแล้วก็เข้าใจไผบ่เข้าใจแล้วก็แล้วแต่เฮาก็ยังบ่เข้าใจคือกัน
เอาไม่ไหน ควายไหน
เจ้าหญิงนะ เบื่อ
โย่
กิน